สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้ paa myra มาเดินออกกำลังกายค่ะ เรามาเดินออกกำลังกายด้วยกันนะคะ มาเดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะมาค่ะ เมื่อสองเดือนที่แล้ว paa myra เคยทำคลิปมาเดินออกกำลังกายแถวนี้นะคะแถวคลับเฮาส์ของโครงการหมู่บ้าน สามเดือนหรือสองเดือนนะ <laughs> ที่ที่ paa myra ลงคลิป อ่า ตอนมาเดินออกกำลังกายแล้วเก็บ ผลไม้ป่ากินนะคะ ไม่แน่ใจ ซึ่งตอนนั้นน่ะโครงการหมู่บ้านจัดสรรกำลังเริ่มนะคะตอนนี้ แป๊บเดียว ค่ะระยะเวลาประมาณสามเดือนเห็นไหมคะบ้านเป็นหลังๆขึ้นเต็มไปหมดเลย
paa myra เดินผ่านหนองน้ำ ที่อยู่บริเวณคลับเฮาส์ในหมู่บ้านที่ paa myra อยู่ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูค่ะ ไหนๆก็พูดถึงโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่ขึ้นใหม่ เดี๋ยวเราไปดูการก่อสร้างเขาดีกว่านะคะว่าเขาเริ่มต้นยังไง บ้านของเขามี กี่แบบอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โครงการหมู่บ้านจัดสรรที่นี่นะคะเขาจะมี คลองน้ำนะคะหลังบ้าน แทบทุกโครงการเลยค่ะ อาจจะเป็นการโปรโมทการขายนะคะ การที่มีคลองน้ำอยู่หลังบ้านก็ทำให้บรรยากาศของ อ่า บ้านดูน่าอยู่ขึ้นมั้งคะ สมัยก่อนนะคะ อ่าสามเดือนที่แล้ว paa myra มาเดินออกกำลังกาย นะคะจะเป็นป่า ทั้งหมดนะคะป่าสนทั้งหมดตอนนี้ เขาก็ตัดทิ้ง มาทำเป็น โครงการจัดสรรค่ะ
นี่จะมาออกกำลังกายหรือมาดูโครงการก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรกันแน่เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ดูโครงการก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรรไปด้วยค่ะ
นี่ค่ะ หลังจากที่เขาเคลียร์พื้นที่แล้ว นะคะก็จะทำพื้นก่อนอันดับแรก นะคะ สังเกตว่า หมู่บ้านขึ้นใหม่เนี่ยแถวนี้นะคะ ข้างหลังจะเป็นป่า นะคะ คือเป็นป่า pine tree คือป่าสนนะคะ เหมือนกับว่า มาตัดป่า นะคะ ตัดป่าถางป่าเพื่อสร้างบ้าน นะคะ ที่นี่ธรรมชาติมากเลยล่ะค่ะ ทุกๆคน ตรงหน้า บ้านที่เขากำลังก่อสร้าง เขาก็จะมีสุขา แล้วก็คอนเทนเนอร์ไว้เก็บ ขยะ นะคะ เศษวัสดุก่อสร้างต่างๆ นะคะ ให้เป็นที่เป็นทาง จะได้ไม่ระเกะระกะ อันนี้เป็น บ้าน เดี่ยวชั้นเดียวค่ะ บ้านในเมืองจะเป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ ทุกๆคน คือจะไม่ค่อยมีเนื้อที่ข้างๆ แต่ถ้าออกไปข้างนอกจะมีเนื้อที่ค่ะ เนื้อที่กว้างไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้าน
มาช่วงเย็นๆก็ดีอย่างนะคะ คนงานก่อสร้างเขากลับบ้านหมด เราก็เลยได้แอบมาดู การก่อสร้างของเขา ให้ลุงจรเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเขามีกี่ห้องนอนอะไรยังไงบ้าง
How about the inside, my dear? How many bedroom? Four bedroom, three bath.
อันนี้เป็นบ้านสองชั้นค่ะ ที่กำลังก่อสร้าง
อันนี้เขากำลังจะขึ้นทาวน์เฮาส์ค่ะ ทาวน์เฮาส์นี่ก็จะเหมือนบ้านเดี่ยวค่ะ คือมี garage อยู่หน้าบ้าน คือมีโรงรถที่หน้าบ้านค่ะ Uh, how many bedroom upstairs เนี่ย Three อ๋อ ข้างบนจะมีสามห้องนอนนะคะ ข้างล่างก็เป็นห้องครัวห้องรับแขก ค่ะ อีกไม่นานป่าแถวนี้ก็จะกลายเป็น หมู่บ้านจัดสรรกันหมดละค่ะ paa myra ว่านะคะ ถึงแม้จะอยู่ในยุคของโควิด นะคะ เศรษฐกิจไม่ดีแต่บ้านก็ยังขายดี paa myra ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ แหล่งเงินทุนแหล่งเงินกู้ที่นี่เขาลดราคาดอกเบี้ยต่ำค่ะ นี่เป็นตู้ไปรษณีย์ที่ paa myra เคยถ่ายให้ดูนะคะ คืออถ้าเป็นหมู่บ้านเก่าก็จะมีตู้ไปรษณีย์อยู่หน้าบ้าน นะคะ ถ้าเป็นโครงการใหม่ๆเนี่ยจะเอามารวมกัน เวลาจะ รับจดหมาย หรือว่า ก็มาเอาที่นี่ หรือส่งผิดก็มาคืนที่นี่ นะคะ สังเกตว่าตรงข้างๆทางเดินนี่เขาจะมีธง สีฟ้ามั่งสีแดงมั่งนะคะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์บอกว่า เนี่ยนะคือท่อน้ำ ท่อประปานะคะ ส่วนธงสีแดง ก็ เป็นธงที่ระบุว่า เป็นท่อเดินสายไฟค่ะ
สำหรับคลิปเดินเล่นออกกำลังกาย โอ้ไม่ใช่ <laughs> คลิปทัวร์โครงการก่อสร้างหมู่บ้านจัดสรร paa myra ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ paa myra ด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ